แฟนคลับช็อกนักร้องดังจากไปอย่างกระทันหัน เผยสาเหตุเสียชีวิต เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจ Facebook เบสวีพัชยากร ได้โพสต์แจ้งข่าวเศร้าระบุว่า แจ้งข่าวการจากไปอย่างสงบของเบสวีภัทรยากร กำหนดการรดน้ำศพวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ณ วัดโบสถ์ย่านซื่อ จังหวัดอ่างทอง เวลา 15:30 น.และสวดอภิธรรมในคืนวันที่ 19 20 และ 21 เวลา 19 นาฬิกา ฌาปนกิจในวันอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์ เวลา 16 นาฬิกา จึงขอกราบเรียนเชิญเพื่อนๆ พี่น้องกัลยาณมิตรที่รักของเบสทุกท่านมาณที่นี้ด้วย ทั้งนี้หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปทำให้มีแฟนคลับและผู้ที่รู้จักเข้ามาแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมาก รวมทั้งชรัตน์เฟื่องอารมณ์ด้วย โดยได้คอมเมนต์ข้อความว่าเสียใจจริงๆน้องรัก พร้อมกับคอมเมนต์ตอบกลับผู้ที่เข้ามาสอบถาม ถึงสาเหตุการเสียชีวิตด้วยว่าปอดติดเชื้อครับสำหรับเบสวีภัทรยากรเป็นนักร้องที่มีผลงานเพลงหลายตลับ ร้องเพลงประกอบละครมาแล้วหลายเรื่อง รวมถึงยังเคยร่วมงานกับชรัตน์เฟื่องอารมณ์ด้วย ก่อนจะผันตัวเองไปเป็นผู้ประกาศข่าวช่องดังในช่วงค้นความจริง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ